นางสลิสา ภิรมย์รัตน์ ประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สถานีกาชาดที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานี มอบเครื่องดื่มขนมให้กับเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ และผู้ป่วย COVID-19 ที่โรงพยาบาลสนามยางน้อย อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้เพื่อส่งความห่วงใยและให้กำลังใจกับทีมแพทย์และพยาบาลด่านหน้า ที่ดูแลรักษาผู้ป่วย รวมทั้งส่งกำลังใจให้ผู้ป่วย COVID-19 ศูนย์ EOC โควิด -19 จังหวัดอุบลราชธานีรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 วันที่ 10 มกราคม 2565 มีผู้ติดรายใหม่ยังมีจำนวนมากถึง 450 ราย ติดเชื้อจากต่างจังหวัด 15 ราย ติดเชื้อในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี 426 ราย ผู้ป่วยรักษาหายเพิ่ม 110 ราย ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตสำหรับผู้ป่วยรายใหม่จากคลัสเตอร์ได้แก่หมู่ 3 หมู่ 9 หมู่ 10 หมู่ 13 ตำบลไพบูลย์ อำเภอน้ำขุ่นเพิ่ม 10 ราย ร้านอาหารเสือน้อย อำเภอนาจลวยเพิ่ม 15 ราย งานศพตำบลกุดข้าวปุ้นเพิ่ม 6 ราย ร้านแสนคำ ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดมเพิ่ม 10 ราย งานบุญหมู่ 2 ตำบลท่าโพสี อำเภอเดชอุดมเพิ่ม 1 ราย ร้านเอกมัย อำเภอเมืองอุบลราชธานีเพิ่ม 2 ราย งานคอนเสิร์ตหมอลำ อำเภอสิรินธรเพิ่ม 4 ราย ร้านปั๊มน้ำมัน อำเภอพิบูลมังสาหารเพิ่ม 6 ราย และหมู่ 3 ตำบลนาเยีย อำเภอนาเยียเพิ่ม 4 ราย สรุปขณะนี้จังหวัดอุบลราชธานีมียอดผู้ติดเชื้อสะสม 27,402 ราย เสียชีวิตสะสม 197 ราย รักษาหายสะสม 22,960 ราย กำลังรักษา 4,245 ราย
ที่ด้านหน้าโต๊ะซักประวัติหรือที่ด้านข้างนะคะ